ก็ของอยู่เฮียนเจ้าของมันบ่แซ่บกินผู้เดียว
แม่น
เออนั่นป้อนน้องนำแน่
นั่นน่ะ อืมเฮ้ย
อ้า
เดี๋ยวก็สิกัดดอกเดี๋ยวก็สิกัดดอก
อ้าปากอยู่แต่ว่า
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ไปตัดใต้กัน
เอามาส่งเพื่อนนู้นนะผมคือของไม่อยู่
ซิมเน่ว่าซั่น
โอ้ ยเนาะ
ซิมเน่ เพิ่นเอ้ยกรอบบ่
คุณนะคุณ ได้ขายของมาครับแม่มิวโอ้ยคุณแม่เทวันแม่วัน
อัน อิหยังก็ของอยู่เฮียนเจ้าของมันบ่แซ่บกินผู้เดียว
แม่น
เออนั่นป้อนน้องนำแน่
นั่นน่ะ อืมเฮ้ย
อ้า
เดี๋ยวก็สิกัดดอกเดี๋ยวก็สิกัดดอก
อ้าปากอยู่แต่ว่า อ้าปากอยู่พี่บ่เอาใส่ปากไง
อืมตอนตอนเด็กมิ่งก็ตัวขาวอย่างนี้นะครับคุณแม่
ดันดัน
ครับโตขึ้นก็ดำปึ๊ดนะฮะนี่นะ
จ้างดัน เออแล้วเนาะสองทุ่มฝนตกบักยางแห้งกาแฟเขาไปหยัง
ตึงมากทีอืม
เอ้ยแม่ก็เก็บหนี
สวัสดีคุณแม่สาด้วยครับผมสวัสดีครับพ่อเปา
โอ้แม่
อืม
แม่เก็บหนีจากเอาเอานั่นเออเออ
ฮอดบ่ฮอดนมบ่นั่น
อ๋อนั่น <laughs> สิได้กินบ่เนาะโอ้ย
ไอ้หมูห่วงกินคือคือหางดีหางดีห่วงกินเด้
แต่
ถ้าลูกก็ควรยกหนีเลย
ก็ยกคือกัน
ยกหนี
เอาเออเออเออ
พ่อเดียวกันครับพ่อเดียวก็ใบเข่าครับคุณแม่
<laughs> มื้อก่อนนั้นแฮงแต่เป็นตายอยากหัวโยนหญ้าให้แม่สองมัดแม่ถือไว้มัดหนึ่งมัดที่สองว่างบ่ทันได้เก็บ
อืม
อีน้อยๆแล่นไปเก็บได้หญ้าฟ้าวแล่นมาเนาะหัวจะดาเนาะ
เนี่ยพูดมาเพิ่น
<laughs> พูดอะ เออจิ้มฟันว่านั่น
โอ้กระบวนแท้เจ๊กระบวนแท้
จิ้มฟันเนาะขอบคุณครับพี่มิ่ง
ไปลูกไปขอบคุณนะครับ
พี่มิ่งเอาอ้อยมาส่งนะคะจากแม่หนึ่งนะคะขอบคุณแม่หนึ่งค่ะแซ่บบ่อร่อยไหมคะอ้อยบ้านพี่มิ่งอุ้ยอุ้ยตึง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 อ่ะหมุนหมุนหมุนมันกันนะหมุนหมุนหมุนมันกันนะขอบคุณแม่หนึ่งมากๆเลยนะคะสำหรับอ้อยนะคะก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสวยวันสวยคืนจ้าพ่ออ้วนบอกว่ายังก็หน้าตาบ่สมกับอายุเอาบอกอายุเป็นเพียงตัวเลขนะดิเฮ้ยเนาะหลอดอุ้ยขาบอ้อยเอ้ยจุเออหาวหาวแม่ก็ขอกินอย่างเดียวเอ้ยเอ้ยหิวเออเออบอดป้อนบ่ทันใจ
อิ่มแล้ว
เออเออหาวแล้วได้กินแล้วก็คึกคักเลยพูดอ่ะพูดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณน้องลาแอนนะจ้ามันแก้วสามถุงแล้วก็ถั่วฝักยาวอีกนะคะขอบพระคุณมากๆเลยจ้าลูกน้องสาวเพิ่นหาอวบอวบอยู่พุ่นพุ่นเฮ้ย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 
มันเกี่ยวจังซั่นติ
เจ๋อเจ๋อเจ๋อเออก็มันเกี่ยว เจ้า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 
ภาษาไทยก็บ่ได้ว่ามันตะเภาติ
เขาก็เรียกมันเกลียวนั่นแหละ นั่นล่ะ
เอามันเกี่ยวอีกหมู่หนึงเด้บัดนี้
เอ๊ะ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 คุณคุณอันนั้นเขาเอิ้นมันเทศ
ฮะ
มันเทศ
มันม่วง
มันม่วงมันมันแดง เนาะ เฮ้ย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 สาวยางตึงลึงตึง เฮ้ยอะเฮ้ยอะ เฮ็ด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 เออแอบเบลแอบเบลแอบเบลเออ ไอแอบเบลดีๆก่อนแอบเบลดีๆก่อน แอบเบลดีๆนั่น พุ่นขอน้ำเนพุ่นอ่ะปากใส่เลย <laughs> แซ่บบ่ โอ้ดูดกินน้ำมัน คายทิ้งแล้ว
อิ่มแล้วกินหลายแล้ว
พูนเอ้ยเนาะ
เล่นแล้วบ่ได้เอาท่าหนากัน
อิ่มแล้วก็เล่นไปทั่วเนาะหลอด เฮ้ย นี่โยนพุ่นแม่หิวอยู่พุ่นแม่ เอาโยนไปให้แม่เร็วๆโยนไปข้างหลังให้แม่ บนสูงโยนไปเออพุ่นเก็บเอาตายถึงบ่ <laughs> ผู้อยากก็อยากผู้เล่นก็เล่น กินอิ่มแล้วก็เล่น
สามสี่หน่วยแล้วเนาะ
ตื่นขึ้นมาต้องได้กินอย่างเดียว เห็นคนมาวนเวียนอยู่น้ำเตียงบ่ได้เลยว่าจะได้กินอย่างเดียวไปแล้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 วเครียดเครียดเครียดเฮ้ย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  เฮ้ยเอ้ยเอ้ยจ้ะไอแอบเบลแอบเบลเออแอบเบลนั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลงดีๆนั่ง นั่งดีๆไปหยัง ดากลงให้ถึงดินนั่งลง นั่งลง <laughs> เฮ้ยหลอกหลอกคนก็เป็นสร้างนี่เนาะ เฮ้ย เอาเอาเอาตดแตกแต่เอาแตงกวาแตงกวา <laughs> โอ้ยไหวละเด้อแตงกวาเอ้ย เอีย นั่นนั่น เฮ้ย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 ไอ้ไอ้ฟาดห่วงฟาดง่าเฮ้ยเฮ้ย ตึงลึงตึงตึงลึงตึงตึงลึงตึง พอมาแล้วพอมาแล้ว ถอยอีกถอยอีกถอยอีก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  พอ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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียงขอเสียงกันเร็ว มิตีลี ตั้งเท่า มิดซีรี เงียบปิด มาแล้วตำรวจตำรวจมาแล้ว <laughs> เท่มากเลยตำรวจตำรวจมาคุ้มใบเข่าละเด้อบัดนี้แม่เล่นเอ้ย ตำรวจบ่ทันเศร้าไข่ปันใดเด้ มาแล้วมาแล้วโห รถอย่างที่ส้นคน <laughs> ว้ายรถ <laughs> กาแฟบอกให้เล่นน้ำเนพี่ตู้ กาแฟก็อยากเล่นคือกันเออกาแฟอยากขี่รถ <laughs> ขี่น้ำแน่ว่าสัน เออ กาแฟอยากขี่รถน้ำคน ป้ายมาแล้วป้ายมาแล้วนะจ๊ะนี่ป้ายทั้งหมดได้สิบสองแผ่นนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนแม่แลนสนับสนุนป้ายนะคะ
แม่
ไว้ตะแกกพี่ๆน้องๆสร้างนะคะเชือกใดเพิ่นอยากได้
พ่อเอาไปมามันบอก
บอกเพิ่นมาเอาเด้อค่ะนี่สิบสองแผ่น
ใจมาตอนไหน
กะบ้านเจ้าของก็สิเอาไว้จักแผ่น
ไปอะ
นะคะ
ไปเฮาเฮาเอามาให้แม่สมซื่อๆ
ไปมันต้องมาตอนไหน
เอาใส่รถลงมาซื่อมันไม่
มาพี่หนูมาพี่มาพี่ของอีหลาอยู่พี่กินบ่ บ่เอา อิ่มแล้วอิ่มแล้ว กินมันเกี่ยวหมดบักอย่างหลายเนาะ ต่อด้วยแตงไทย อิ่ม อิ่มจนโยนเล่นเนาะอ่ะผู้แม่อยากก็อยากสิตาย อ่ะผู้ลูกนี่ก็โยนถิ่ม พ่นน้องเจ้าของมีบ่เอาสิไปกินน้ำแม่ โอ้ดะเออ นี่นะเขากองไว้ให้อยู่พี่แม่อ้า เด็กหน่อยอีหยังกินผู้เดียวบ่แซ่บ อ้าเสียงเสียง เออเสียงเสียง เออได้ยินเสียงพี่ตุได้ยินเสียงรถพี่ตุห้องใส่เสียงรถพี่ตุเลยวะ เออ พี่ตุเอามาให้น้องขี่น้ำแน่พี่ตุ เอามาให้ใบเข่าขี่น้ำแน่ ใบเข่าหูขี่บ่นี่ขึ้นขาเดียวกับพังตันตัวนี้ <laughs> แซ่บบ่จ้า มัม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 เลย พนักงานสร้างกระต๊อบมาแล้วนะคะ สร้างบอร์ด เฮ้อ <laughs>
เฮ้ยกินแตงอีกแล้วกินแตงบางอย่างหลาย
อันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่สำหรับไลฟ์นี้บายบายค่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ขอเสียงก่อนเร็วเสียงก่อนเสียง เสียงอยู่ใสเสียง เสียง เสียงกันเสียง มิดจัดเว้าง่ายผู้เว้าง่าย คนบ่ดื้อ